สบายดีน้งนองๆทุกคนเนาะมื้อนาาี้ยเกิมาซอนวิธีการอัน,นปดลลอกเนาะปดบล็อกจากหมูนะ่เนาะของเฮาเนาะหลังจากที่ว่าเฮาบล็อกเขาไปแล้วเนาะเขาต้องการที่จะอันปดบล็อกเขาเนาะหรือว่าเฮาอยากคนหาหมูที่เฮาบล็อกเขาไปเนาะก็คือก่อนอื่นเมือันก็คือแบบว่าก่อนอื่นเมื่อเนาะเฮามาที l ล n e เลยเนาะปดบล็อกอัน l ล n e เลยเนาะ ต้องการที่จะปดบอกนี่เนาะบางคนก็หาบ่เห็นได้นะเนาะเพราะว่าบอกคอยได้สาไลน์เนาะแล้วก็อีกอย่างแบบว่ามีคนพวกมีซาสีถักมากหรือว่ากวนเฮาแน่เฮากับแบบเฮากัต้องการที่จะปดบอกเออต้องการที่จะบอกเข้าไปหลังถากเฮาบอกไปแล้วบอกไปแล้วแล้วเฮาแบบว่าเฮาต้องการที่จะเอาหมู่คนที่เฮาบอกค่ะเฮาอยากต้องการที่จะปดบอกเขาเนาะ กะคนอื่นเมื่อนอนเนางเฮากะบอดเสียเวลาเลยเนาะฮากะมามาเบิ่งเลยเนาะมาทีลรเนาะเนาะเพราะมาที่รแล้วหายมาทีต่างขาเนาะรูปผู้มันยังก็เออหู้สี่เหลี่ยมยังก็ฟันเฟืองสบอนี่ฟันเฟืองกันต่างขาเนาะผู้ตัวนี้เนาะแล้วก็มาทีเพื่อนนี่เนาะเลือนลงมาเรือก็จะเห็นเพื่อนี่เนาะกดข้าไป้าะนอนห ก็กดเข้าไปแล้วอ่าก็กดลงมาที่อันสุดท้ายนัน้องบัญชีที่ถูกบล็อกนี่เนาะบันซีมีบัญชีถูกทีบสอนแล้วก็บัญชีที่ถูกบล็อกเนาะเขาก็กดเข้าไปเลยเนาะอย่างเช่นตัวอย่างเอื่ยนี่สี่สิบห้าสี่สิบห้าบัญชีเนาะที่เอื่ยบอกไปเนาะโอเคเอ้ยก็กดเข้าไปเลยเนาะสมมติว่าเอ่ยอยากบล็อกเอ่ยอยากกดบล็อกกดบล็อกตอะไรเนาะ กดบอกอันหมูเอื่อยเนาะหมูคนที่เอื่อยบอกเข้าไปเนาะก็คือพวกนี้เนาะจะบอกสามารถส่งขอความหาเอื่อยได้จะคนเลยถ้าเอื่อยบอกเขาเนะแต่ถ้าเอื่อยกดบอกเขาก็จะสามารถส่งขอความหาาได้เนาะกดเอื่อยสิกดบอกอันคนสื่อสั่งพันนี่เนาะกดแกะไขเนาะกดทำว่าแกะไขนี่เนาะ พอมันพอกดคำว่าแกไขก็จะขึ้นปลดบอกอะไรก็ลบเนาะนี่จะมีประมาณเนาะลบเพื่อนหรือว่าปลดบอกเนาะเข้าก็กดคำว่าปลดบอกเลยเนาะปลดบอกเนาะโอเคปลดบอกเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วสั่งกันกว่าจะโบเห็นวันชี่ตรงนี้เนาะหมอที่ห้าบอกนี่ก็จะโบเห็นแล้วเนาะอันนี้เก็สิปลดบอกสองคนเลยเนาะปลดบอกเนาะโอเคได้แล้วเนาะ โอเคห้าก okay, ับกดออกเลยเนาะอัน hmm. น er ี้ก็คือปดบล็อกแล้วเรียบร้อยเนาะถามมั้มดว่ามีคนส่งมาหามีอันพวกนี้เนาะส่งมาหาเ้าหรือว่าเ้าต้องการส่งหาเขาก็สามารถส่งได้แล้วเนาะหรือว่าเขาส่งมาหาเ้าเหาก็สามารถหับพอความได้แล้วเนาะโอเคน้องๆกะเป็นอะไรเนาะเหตุตามแล้วได้ผลบ่อหรืออะไรกะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสเด้อถามมีคำถามยังก็ขอกะ สามารถสแสดงความคิดเห็นได้แต่โพสได้เนาะฝากก็หลค์ก็ซับสไครต์ก็ติดตามอ่านยูส่องยูทูบให้กันในเดอ้อฝากเป็นกำลังใจให้กันในเดอ้อสบายดี